อ้าวตื่นแล้ว
สีลุงขวาหัน ขวาหัน ไม่มีน้องสมาธิดีสีลุงขวาหัน สีลุงผมไปหนึ่งครับ อีกหนึ่งครับ นั่งลงครับ โอ้ยพี่ยาตายก่อนเพื่อนเลยนะ นะ อ้าวตายแล้วหนึ่งลูกสอง อ้าวไปกี่คนแล้วครับ ดูว่าสีไหนจะเหลือเยอะกว่ากัน สีพี่แป้งสู้ไหมครับ อุ้ยสีเขียวยังไม่มีคนมรณภาพเลย สีนี้ไปสองนะครับเริ่มชาวภารกิจหนึ่งสอง ศรีปทุมซ้ายหัน ศรีปทุมขวาหัน ซ้ายหัน ไม่มีน้องสติดี ไม่เห็นหน้าพี่แป้งแล้วหน้าขาว เนาะสมัยก่อนก็ยังไม่เคยของโรงเรียนเวลาพูดให้เด็กก็แบบก็เราสบายตบมือครับ แบบนี้นะครับเอาที่แป้งครับ รู้จัก สีมันยกมือขวาขึ้น เอามือขวา นั่งลงนะ คนไหนมีไหมครับนั่งลงเลย หน้า พี่ปูหนึ่งคน สีมือเอามือขวา เอามือซ้ายขึ้นแทน เอาไม่มีเนาะโอ้ยทำไมเยอะไป สีมือขวาหัน ซ้ายหัน ไม่มีเนาะโอ้สมาธิดีเอายังมีเหรอครับ สีมือซ้ายหัน สีมือยกมือขวาขึ้น สีมือโบกมือครับสีมือโบกมือครับสีมือโบกมือสีมือโบกมือหยุดใครอยู่นั่งลงครับ พระอาจารย์ยังไม่อยู่ พระอาจารย์ยังไม่อยู่ สีมือหยุด เอามือขวาครับนั่งลงครับ เหลือกี่คน อ๋อ สีไหนเหลือเยอะเหมือนกันครับ สีเหลืองเหลือสี่สีขาวเหลือสามสีฟ้าเหลือสามสีเขียวเหลือสอง สีชมพู The winner หรือเปล่า สีชมพูเหลือสี่เอาอีกก่อนสักนิดนึง สีชมพูมือขวา เอาขึ้นใหม่ครับ เอาไม่มีเนาะ มา นั่งลงนั่งลงผลชื่ออะไร ที่จริงว่า ตอบทำไมไม่มีสีชมพูนั่งลง ตอนนี้เรายังอยู่ในเกมนะครับ ผลตายเลยสมาธิไม่ดีเลย เราจะไม่ให้ลูกบวชใช่ไหมครับ ผู้ตาเขาที่อยู่นะผมก็สวยมากเป็นรูปอะไรครับตาเหมือนธงชาติอังกฤษ ฮัลโหล
ไม่สบตาเลย
ไม่สนใจเลยครับ นะถ้าเขาร้องเพลงได้เขาร้องมาได้อย่ามองตาทางนี้ถ้าเธอไม่แคร์ อ๋อผู้ชายเหลือเยอะหรอ
เอ้า
เหลือไหม
พี่ฟูผมลงไปแล้วเหรอเมื่อกี้ยังอยู่เลย
วิ่งไทเทเนียม ที่ไทเทเนียมขึ้นก่อนเลย สีเหลืองยกมือขึ้น เอาไม่ยกนั่งลงครับจะสั้นอยู่นะเขาบอกสีเหลืองยกมือขึ้นข้างไหนก็ได้นี่ เอาโอ้โหเหลือชาตรีคนแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ชื่ออะไรชื่ออะไร น้องผู้ทรงผมน่ารักมากเลย เอาเลิกเกมแล้วเลิกเกมแล้วเอาไม่ต้องเลิกเกมแล้วเขารู้ว่าเขาตายแล้วตอบเลย เหลือกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 8คนเดี๋ยวเราเรียนรับรางวัลโอเคผมรู้แล้วนะครับ